นายบุญช่วยและนางนัฎฐนิช ทองเถา สองสามีภรรยาข้าราชการครูบำนาญ ผู้ก่อตั้งศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ชุมชนบ้านปลาฝา และคณะกลุ่มคนสามวัยบ้านปลาฝา ประกอบด้วยวัยเยาวชนจิตอาสา วัยกลุ่มแม่บ้าน และวัยผู้สูงอายุ ร่วมให้การต้อนรับคณะผู้ใหญ่ใจดีจากจังหวัดสุโขทัย นำโดยอาจารย์ประภา วงศ์มณี ที่ได้นำสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคพร้อมเงินสด มามอบให้กับเด็กเยาวชนบ้านปลาฝา และหมู่บ้านใกล้เคียง นอกจากนั้นยังได้มีการจัดเลี้ยงอาหารกลางวันให้แก่เด็กและเยาวชน รวมถึงผู้ปกครองที่มาร่วมในกิจกรรม เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2566 และงานวันขึ้นปีใหม่ ที่จัดขึ้น ณ บริเวณโดมคนสามวัยบ้านปลาฝา ตำบลหินฮาว อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ และในโอกาสเดียวกันคณะกลุ่มคนสามวัยบ้านปลาฝา ยังได้รับเกียรติจากนางพรทิพย์ เจริญจิต รองนายกกิ่งกาชาดอำเภอหล่มเก่า พร้อมด้วยคณะผู้ใหญ่ใจดีจากหล่มเก่า ที่ได้นำของขวัญมามอบให้กับผู้ร่วมงานและร่วมบริจาคเงิน สมทบเข้ากองทุนชมรม To Be Number One ชุมชนบ้านปลาฝา
ดูทีวีช่อง 13 สยามไทยทางมือถือ ชัดแจ๋วเลยครับ ชัดแจ๋วเลย กด 13 live tv .com อ้าว อีกทีนะครับ 13 live tv .com ดูมือถือได้เลย ชัดแจ๋วเลย อยู่ตรงไหนดูได้หมดเลย ไม่ใช่จะอยู่เฉพาะเมืองไทยนะครับ ไปเที่ยวต่างประเทศดูได้หมดเลย ฮ่องกง ญี่ปุ่น อเมริกา ดูได้หมด ที่ไหนมีเน็ตดูได้เลย อย่าลืมนะครับ ดูบนมือถือชัดแจ๋วครับ